สัตว์เล่นไงวะเนี่ย
อุ้ย ฆาตกรมาเนี่ย
ไหนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปแล้วไม่เอา
อ๋อมาทางนี้ อีเหี้ยเข้าไม่ได้
อุ้ย
สวัสดีครับเพื่อนสดใสด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะ เอ๋
ตดไง
เอ้ยไอ้หนุ่ม
เมื่อไหร่จะมีคน
อะไรกัน
reset ไอ้ที่นะวะไอ้กล้องวงจรปิดจะได้ดูเนี่ย เลยกล้องวงจรปิดไปทำ
เชี่ย ชิบหายแล้ว
<laughs> เห็นนะ
เขาเห็นปะวะ เล่นไงอ่ะ
ปั๊บ ก็คืออมไปเรื่อยๆไปได้ยินปะ
ได้ยินครับ
ไปหาดูพี่โมดิอมไปเรื่อยๆถ้าพี่ตายน้องก็รู้
คุยยากเหรอ
มีแต่ quest ให้กดคลิกซ้ายนั้นเลย
เหลือคนชื่อแพทปะ
ฉันหน่อยแป๊บเดียวของผมก้อนเดี๋ยวผมตาย
อยู่ด้วยกันเนี่ยก็สิ่งร่างเนี่ยนะ
ใช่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  อีจะทำอันไหนดีเนาะ
นี่เป็นแคนาดี้นะ
กดผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ไปทำตัวรอดตีนเลยพี่ไปเดินคนเดียวเลยพี่
ทำก่อนเดี๋ยวขอสงสัย โดนจับได้แน่เลยอ่ะ quest ผมอยู่ไหนวะ หาก่อน อ๋อ กดอันอื่นก็ได้นี่หว่าลืม ไม่ได้ดิต้องไปอยู่ใกล้คนอื่นด้วย เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยจานบอกวะ
<laughs> ทำอะไรวะเนี่ย เหี้ย
โมเห็น
เหี้ยชิบหายแล้ว แอบก่อน มันลงยังไงเนี่ย
กด shift กด shift ปะ control นะ
อ้าวไอเจอแตมมาอยู่นี่ด้วยเหรอ
ใช่น้องโดนแดก
อะไรวะเนี่ยเอาผมลงท่อไม่ได้เหรอ
ตัวของพี่บวบอะสมมุติถ้าเราโดนบูดเราก็จะหลุดออกมาใช่ปะ
ใช่
ต้องหาคนบูดว่ะ
พี่บวมเห็นจานไหมครับ
กระทงต้องกินให้หมดพี่กินพี่โมเลยพี่
ไม่รู้
โอเค
ต้องกินให้หมดถึงจะชนะพี่
<laughs> โคตรเศร้าเลยเหี้ย
เดี๋ยวเอาตัวรอดหรือลืนคนอื่นคืออะไรอ่ะ
ก็คือว่าคืนครบทุกคนอาจจะชนะพี่
ต้อง ใช่
อ๋อกลืนจานไปแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
จานผมอุตส่าห์ไปเจอไอ้เบนซ์นะผมอุตส่าห์ไปหาไอ้เบนซ์ให้เมื่อกี้
ใช่
อยู่ๆกูก็หัวหลุดไปเลยไอ้นี่หัวหายไปไหนวะ
โดนพี่บวมแดกเฉย
กินเลย
เฮ้ย
กินเลย
กินได้ปะ
ตอนนี้มีนกกระทุงอ่ะใครเป็นเป็ดอ่ะฆ่านกกระทุงเลย
กินแม่งเลย <laughs> ตายใส่ตุตะ
คืออะไรอะฮะแล้วเราต้องทำยังไง
ลงมาอยู่ในกระเพาะของกูซะ
แก้สโตเบกก่อน
ไหนเอาตัวรอดเนี่ย
พี่มีปืนเปล่าพี่มีปืนเปล่า
ก็กด
ปืนคืออะไรอ่ะ
แบบยิง
กดกินมันได้ปะ
spacebar
คนได้อ่ะเอ๊บโอเค
เออ
อ้าว แก้สโตเบกก่อนพี่แก้สโตเบกก่อนเร็วเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยว
โอเค คุยกับตัวการเลยดี
แก๊สส
แพ้
ว่า
โตเบกคือตรงไหน
เรามาคุยกันอยู่ใน เรามาอยู่กันในกระเพาะกันละกันนะ
แก๊สสโตเบ
ตาย
โอเค
กคือตรง
เหมือน
ผมคุยกับ
ไหนอ่ะผมไม่รู้
ผู้ก่อการ
ไม่เห็นลูกศร
กู
ร้าย
ป่ะพี่เห็นลูกศรนะไปตามลูกศรนะ
ก็ว่า อยู่ๆจานก็หายไปเลยกูหาไม่เจอ
เฮ้
ไปตามลูกศรพี่
พี่ชนะแล้ว
มันไม่มีลูกศรขึ้นมาผมไม่เห็นลูกศรว่ามันขึ้นตรงไหนอ่ะ
น่าจะแตกแล้ว จบเกมแล้ว
พี่ชนะแล้วเนี่ย
เป็นชนะแล้ว
เจ็บเจ็บป่ะ
ผมคุยกับผู้ก่อการร้าย
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยงง
เหี้ย นกกระทุง
ขาดตะกอน
ขอให้ยิง
แดกหมด
โดนนกกระทิง
นกกระทุงด้วย
อ๋อนกกระทงมันไม่เห็นสโตเบตมันเลยแก้ไม่
กินหน่วยอ่ะ
ใช่ใช่
ได้
เพราะยังไงนกกระทุงก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ
และ ไม่ใช่แล้วนกกระทุงแดกเป็ดไปก่อนเลย
คืออะไรวะเนี่ย
ไปก่อน
<laughs>
พี่บอกว่ามีปืนไหมพี่สรุปเขาเด็กไปเลย
ไอ้เหี้ยนกกระทุงแดกเป็ดไปก่อนเลยกูขำ
จริงเหรอ
เหี้ย แล้วไอ้เหี้ย
เออก็จานไงเป็นเป็ดอ่ะ
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้ามีนกกระทุงอ่ะน่าเอาไว้นี่มานะ คนดีมีปืนอีกคนนึงอ่ะ
ยิงซ้ายรัวๆเลยยิงซ้ายรัวๆเลย
แต่เรามี sheriff อยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วจานแดกกู
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วจานกับโมพวกกันกูขำกิ้งเลย
เขายังงงอยู่ครับเขาชนะแบบงงอยู่ครับ
จานบอกไปเอาไอ้เบนอยากเอาไอ้เบนกูรั่ว
ผมก็คุยกับผู้ก่อการร้ายเฮ้ยพี่ค่ะ
ไอ้เบนโคตรไม่ปลอดภัย
แล้วทำไมผมมาเกิดอยู่คนเดียววะเนี่ย อะไรอ่ะ
ใครตายวะ
ไม่มี
<laughs> ยังไม่มีเลยพี่
อะไร
โอเคโอเค
อะไรใครตาย
เดี๋ยวก็มีคนตายเดี๋ยวก็
แล้วก็
ใครเป็นนกพิราบอ้าวนี่
มีคนตาย
อะไรเนี่ย
เป็นนกพิราบเฉย
อ้าวพี่พูดไปโดนพี่ได้เหรอ
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องบอกพี่ไม่ต้องบอกพี่
อ้าวเฮ้ย
เอาเหรอ
พี่ลาบต้องแพร่เชื้อแอบแพร่เชื้อใส่คนอื่นนะพี่
ต่อไปนี้เป็ดชมพูจะไม่มีเพื่อนเดินด้วยแล้วนะครับ
โอ้
โอเค
อ่ะข้ามข้ามข้ามมาเช็คใส่ว่าใครตายยัง
โอ
และเป็ด
โอเค
เคโอเคโอเค
ชมพู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จบละกู
คุณไม่มีเพื่อนนะครับตอนนี้
แต่คือตอนนี้รู้แล้วว่าพี่บุ้งเป็นนกพิราบนะพี่บุ้งอย่ามาใกล้ผม
ถ้าเจอเป็นกูก็วิ่งออกแล้ว
หมดสิทธิ์ชนะแล้ว
ฮัลโหลเลย ชมสั่งตัวเองเฉย
เราไม่น่าเพิ่มเวลาไอ้เวลาคุยเลยมันนาน
ไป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  ไปผมเป็นสัตว์เตี้ยนะเว้ย
แบนไอโมก่อนอย่างแรก
ขวคลายเล็กก่อนเลยดีกว่า
แบนไอโมไปก่อนเลยแบนไอโมไปก่อนเลย
ฆ่าจานก่อนเลย
อย่าเบสอย่าเบสมั่ว
จะเป็นเซเลบจะเป็นเซเลบ
เอ๊ะลองต้องลองดู ต้องลองดูต้องลองดูว่าตายแล้วทุกคนรู้ไหม
โดนกูฆ่าแน่ไอ้เป็ดเทามึงตายแน่
เป็ดดำตายก่อนได้ปะล่ะมาดิ
ลองดูวะล่ะ
มาดิ มาดิ
กันเป็นหรือเปล่า
เป็นอะไรเอ่ย
เป็นเป็ดหรือเปล่า
เป็ดไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเป็ดดำไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย พี่บวมช่วยผมด้วยมันจะฆ่าผมพี่บวม
ไหน
อยากตายหรือเปล่า
ไอ้เป็ดดำมันจะฆ่าผม
ไม่นะ
อืม
อะไรอ่ะ
ผมเป็น
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไงวะเล่นไม่เป็นอ่ะ
น้องเป็นของดี
ของดีปิดไปหนึ่งที
น้องเป็นแคนาเดียน
สาบานก็ตายฟรีเฮ้ย หนุ่มอยู่ด้วยหมายความว่าไง เกิดไป
ไม่เป็นไรพี่ถ้าตายเดี๋ยวพี่ก็รู้เองว่าใครเป็นคนฆ่า
อืม
แพร่โควิดให้ครบทุกคนอ่ะพี่ เราต้องแพร่โควิดครบทุกคนอ่ะ
ไม่ อย่า อย่า อย่าทำผม
<laughs>
อย่า
หนีไปไหน
no จูนไหนวะ มันให้กูจูนสัญญาณไหนวะ No no no
ยาน
no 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 หายไปไหนแล้วอะ <laughs> เฮ้ยพี่บงพี่บงอยาพี่บงอยา พี่บงอยา ไอ้เหี้ยกูต้องออกไปจากตรงนี้ดิ ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
ไอ้เหี้ยเป็ดชนะ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้
งงอ่ะ
แม่ผมจะฆ่าพี่อยู่แล้วทีแรกอะแต่หันไปเจอไอเลสก่อน
เหี้ยมัน ไม่ ใช่ ไม่เข้าใจทำไมไม่กดออดกันมีตั้ง3 ศพอ่ะไอ้เหี้ยเดินผ่านศพ3 ศพไม่กดออด
เออ งงเหมือนกัน
น้องไม่
กูงง
เดี๋ยว
เห็นใคร
มากเลย
เมื่อกี้งงอ่ะอยู่ดีๆใครระเบิดอยู่ใกล้
เลย